วัสดีค่ะ วันนี้จะมาประกอบชั้นวางหนังสือ CB 802 สีโซลิดค่ะ เริ่มด้วย อันนี้แผ่นหมายเลข2ค่ะ ตามด้วยแผ่นหมายเลข8ใส่เดือยไม้ แล้วก็สวมเข้าค่ะ แล้วก็ตามด้วยแผ่นหมายเลข7ใส่เดือยไม้แล้วก็สวมเข้ารูค่ะ
ลืมใส่ใบไม้ให้ดู
เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปจะยิงน็อตยาว สวมเข้าที่ด้านหลังค่ะ ยิงเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปจะใส่แผ่นหมายเลข4ค่ะ ที่ทางนี้นะคะ สวมเข้าไปกับ เดือยไม้ค่ะ ค่ะน็อตตัวนี้ ต่อไปจะใส่ เดือยเหล็กค่ะ ต่อไปจะใส่แผ่นไม้เลข7นะคะ ใส่เดือยไม้ แบบนี้ค่ะ ใส่แผ่นไม้เลข7เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปจะยิงน็อตตัวยาวใส่สวนทางด้านหลังค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่แผ่นหมายเลข9นะคะ ที่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะใส่ บล็อกเหล็กที่ รูตรงนี้ค่ะ ใส่บล็อกเหล็กที่แผ่นหมายเลข9เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอามาสวมใส่ที่ตรงนี้ค่ะ ใส่เดือยไม้ ที่รูข้างในค่ะ นำสวมเข้า จากนั้นก็จะยึดบล็อกเหล็กค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ก็แผ่นหมายเลข9ค่ะ ทำสองทางเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปแผ่นหมายเลข6ค่ะ ใส่เดือยไม้ แล้วก็นำมาประกบกับแผ่นหมายเลข9ตรงนี้ค่ะ จากนั้นยิงน็อต ตัวยาวสวนค่ะ จากนั้นจะใส่แผ่น หมายเลข7ค่ะ ใส่น็อต เดือยไม้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ยิงน็อตตัวยาวสวนเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เราจะทำแบบนี้กับฝั่งนี้ด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วสองฝั่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปใส่แผ่นหมายเลข10ค่ะ แผ่นหลัง สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นใส่เดือยเหล็กที่รูตามนี้นะคะ ใส่ที่แผ่นหมายเลข3ค่ะ จากนั้นตะแคงขึ้นค่ะ ใส่เดือยไม้ที่แผ่นหมายเลข8แล้วก็นำมาประกบกับแผ่นหมายเลข3รูนี้นะคะ จากนั้นใส่น็อตตัวยาวค่ะ ยิงสวนเข้าไปค่ะ จากนั้นใส่เดือยไม้ที่แผ่นหมายเลข7แล้วก็นำมาประกบกับแผ่นหมายเลข3ที่รูนี้นะคะ แล้วก็ยิงน็อตตัวยาวสวนตรงนี้ค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะนำแผ่นหมายเลข3ประกอบเข้ากับแผ่นหมายเลข9ค่ะ ตามรูนี้เพื่อยึดบล็อกเหล็กตรงนี้นะคะ ทั้งบนแล้วก็ข้างล่างค่ะ ค่ะ จากนั้นยิง ล็อกบล็อกเหล็กค่ะ หลังจากยึดบล็อกเหล็กเสร็จแล้วก็จะยิงน็อตตัวยาวใส่ รูนี้นะคะ ยึดกับแผ่นหมายเลข7แล้วก็แผ่นหมายเลข3ไว้ค่ะ อีกฝั่งด้วยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เดือยไม้ที่แผ่นหมายเลข5รูนี้นะคะ ทั้ง3รูค่ะ แล้วก็ใส่ รูข้างล่างด้วยค่ะ 1จากนั้นนำมาประกบด้านข้างค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้อีกแผ่นหนึ่งนะคะ ใส่เดือยไม้ทั้ง4จุด แล้วก็จะยิงน็อตตัวยาวสวนค่ะ แล้วก็จะยิง น็อตตัวยาวสวนด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนั้นนะคะ หลังจากใส่แผ่นข้างหมายเลข5เสร็จทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะใส่แผ่นหมายเลข1ประกบที่หัวค่ะ จะมีเดือยไม้อยู่นะคะ จากนั้นจะยิงน็อตตัวยาวสวนเข้าไปทุกรูเลยค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ จุกรองค่ะ ที่เท้าข้างล่างพื้น ค่ะ ใส่แบบนี้ทุกรูแล้วก็นำ ทำแบบนี้ทั้ง8รูเลยนะคะ หลังจากใส่จุกรองเสร็จแล้วเราก็จะตั้งขึ้นค่ะ จากนั้นก็จะใส่แผ่นปิดสกรูนะคะ ที่ตรงนี้ค่ะ ใส่ทุกรูเลยนะคะ เพื่อปิดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ